ครับสวัสดีครับขอเชิญท่านพบกับรายการคลายทุกข์ประชาชนนะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมจิตรกร ลากุลครับผม
สวัสดีครับผมวัฒนาเรืองแก้วครับ
ครับสวัสดีครับท่านดรครับ
สวัสดีครับ
ก็มาพบกันวันทุกวันศุกร์นะครับเราเราสองคนทุกวันศุกร์เห็นว่าวันนี้เนี่ยท่านอาจารย์โสพลอยู่ที่บุรีรัมย์อยู่ที่บ้านสวนนะครับเห็นบอกว่าจะ
ครับ อ๋อครับ
โฟนอินเข้ามานะ
ครับ
call in เข้ามาเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ช่วยเช็คนะครับ
ครับ
ก็ท่านก็อยู่ที่นั่นก็ทำกิจกรรม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรบ้างก็ตั้งเป็นศาลาร้องทุกข์คลายทุกข์ประชาชนอยู่ที่บ้าน
อ๋อ อืม ครับ
ผมไปบ้านสวนท่านบ้านสวนท่านก็แบบปลูกผักจะเห็นในเฟซน่ะถ้าท่านผู้ชมเข้าไปเห็นในเฟซก็จะเห็นว่าท่านก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับครับ เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงนะได้ออกกำลังกายด้วยท่านออกกำลังกายอย่างเช่นเมื่อวันนั้นท่านโทรเข้ามา
อ่าครับ ครับ
ท่านคิดถึงอ่ะอยากโทรมาคุยด้วยโทรเข้ามาก็แบบได้ยินเสียงตอกนะป๊อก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 ช่างเชิงก็ทำนู่นทำนี่อยู่นะครับก็ช่วงนี้ก็รอสายท่านเข้ามานะครับก็ได้
ครับ ครับครับ ครับ ก็ วันนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ก็เป็นวันทนายความด้วยนะครับ
ครับ วันทนายความเหรอครับผมเป็นวันทนายความแห่งชาติหรือยังไงครับ
ครับวันทนายความ ครับเป็นวันทนายความทนายความของประเทศไทยนะครับแห่งชาติหรือไม่ก็ก็ก็ไม่ทราบ
ครับ ไม่รู้นะเป็นวันทนายความประเทศไทย
แต่แห่งชาติแห่งชาติก็ว่าได้
อ่ะ ครับครับ
อ่าแล้วก็ นี้ก็มีพิธีทำบุญกับให้กับทนายความที่ล่วงลับไปแล้ว
อืม
นะครับก็มีการสัมมนา เรื่องทางวิชาการเรื่องกฎหมายที่แก้ไขใหม่อะไรพวกนี้นะครับก็มีกิจกรรมของสภาแต่ว่าไม่ใช่เป็นวันหยุดราชการนะ
ครับ ครับ อืม ไม่เป็นหยุดนะ
ถ้าหยุดมันหยุดไม่ได้เพราะว่ามันยังมีอาชีพอื่นอีกเพราะฉะนั้นหยุดกันตลอดเลยนะมันหยุดไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
ไม่ใช่ ครับ
ครับก็เป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์เป็นวันที่ให้นึกถึงว่าวันนี้เป็นการมีสมาคมทนายความมีอาชีพทนายความอยู่ในประเทศไทยนะครับนะครับแล้วก็ทำบุญกันที่ไหนอะไรยังไงครับ
ครับ สภาครับ ครับ ก็แล้วแต่นะตั้งแต่แต่ละเขตก็ก็ทำกันไปแต่ละภาคเลยนะครับแต่ละจังหวัดนะครับก็ทำกันไป
อื ม อืมครับ
นะครับก็ ก็ที่สภาทนายเขาก็มีนะครับที่กรุงเทพที่มีนบุรีเขาก็คงมีนะครับ
ครับอ่า
ก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆด้วย
ครับวันทนายความไม่เกี่ยววันอัยการอัยการเนี่ยบอกเป็นทนายแผ่นดินใช่ไหม
เขาเป็นทนายแผ่นดิน เขาแก้ต่าง
ต่างกันยังไงฮะอัยการอัยการกับทนายความเนี่ยมันต่างกันยังไงครับเนี่ย
อัยการก็เป็นเป็นข้าราชการ
อืม
สังกัดสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับก็เป็นทนายแก้ต่างให้กับ
ครับ
ไอ้เป็นเป็นทนายแผ่นดินหมายถึงว่ามีมีมีสิทธิ์ที่จะฟ้อง
มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง
ฟ้องผู้ต้องหาผู้กระทำความผิดอะไรพวกนี้
ครับ
เป็นจำเลยต่อศาลอันนี้ถ้าพูดแบบชาวบ้านเลยนะครับ
ครับ อืมอืม ม
อย่างนี้หรือแก้ต่างให้กับส่วนราชการต่างๆเนี่ย
อ่า
แก้ต่างให้กับส่วนราชการต่างๆที่ตกเป็นจำเลย อะไรพวกนี้
อ่า
ส่วนราชการก็มีการกระทำความผิดได้นะ
อ่า
อาจจะเป็นทางแพ่งอะไรพวกนี้ก็ก็เขาก็ไปแก้ต่างให้กับหน่วยงานของรัฐกับ
อ๋อเป็นเป็นทั้งสามารถสามารถฟ้องได้ด้วยแล้วก็แก้ต่างได้ด้วย
กับ ครับครับ
อ่า
ก็เป็นทนายที่ที่ที่มาต่อสู้กับทนายเอกชนเช่นพวกเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อ <laughs> เออ
ครับ
เออ
บางทีก็เป็นเราก็ขอทางทนายความก็ขอเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการได้ในคดีอาญานะครับ
อืมอืมอืมครับครับ
ครับ แต่แต่ว่าในในส่วนของพวกเราเนี่ยมันจะเป็นทนายของเอกชน
แล้ว ครับอ๋อ
นะฮะอันนั้นเป็นทนายของรัฐ
ครับครับเห็นมีท่านอาจารย์โสพลโทรเข้ามาสวัสดีครับท่านอาจารย์โสพลครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ครับมีสองสามเรื่องที่อยากจะเรียนให้ทราบ
ครับเชิญครับ
เมื่อสักครู่นี้เองมี คนโทรมาปรึกษา
ครับ
ความจริงเขามีเขาเป็นฝ่ายจำเลยโจทก์จำเลยทะเลาะกันเรียบร้อยศาลไกล่เกลี่ยทำสัญญาประนีประนอมยอมความ เขาไม่เข้าใจตรงนี้ท่านดรวัฒนา
ครับ
บอกว่าค่าริชธรรมเนียมให้เป็นพับ แล้วก็นอกจากนี้ให้ยก คำฟ้อง ผมก็เลยชี้แจงบอกว่าไอ้คำว่าเป็นพับนี่ทนายเขาฟ้องคดีเนี่ย ถ้าฝ่ายโจทก์ก็ต้องมีค่าธรรมเนียมค่าวางศาลใช่ไหมครับคดีแพ่งเนี่ย
ครับ
มีค่าธรรมเนียมค่าทนาย ถ้าหากว่าจำเลยแพ้จำเลยต้องจ่ายให้ค่าธรรมเนียมศาลจะกำหนดให้
ครับ
ทำนองเดียวกันถ้าโจทก์แพ้ ก็ต้องศาลก็ต้องกำหนดให้ค่าธรรมเนียมต่างๆให้แก่จำเลยค่าใช้จ่ายค่าทนายความค่า ทำนงธรรมเนียมต่างๆทีนี้ศาลว่าให้เป็นพับหมายความว่าทั้งสองฝ่ายไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องเสียให้กัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ขอเรียนเพื่อท่านผู้ชมทั้งหลายจะได้ทราบว่าถ้าศาลบอกค่าธรรมเนียมเป็นพับก็คือว่าทั้งสองฝ่ายไม่ต้อง ไม่ต้องเสียให้กันแต่ปกติต้องฝ่ายใดแพ้ต้องเสียค่าพิชาธรรมเนียมให้แก่อีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็โจทก์เองก็สามารถที่จะไปขอค่าคืนค่าฤชธรรมเนียมได้ใช่ไหมท่านดรวัฒนา
ครับ
เอ่อนี่นี่ข้อที่หนึ่ง แล้วก็ นอกจากนี้ยกคำร้องก็หมายความว่า เอาเท่าที่โจทก์จำเลยสัญญาประนีประนอมยอมความกันแล้วตกลงอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ศาลพิพากษาตามยอมแล้วก็ถือว่าเสร็จเด็ดขาด ถ้ามีอันอื่นนอกจากคำพิพากษานี้ ก็ว่ากันใหม่ไม่เกี่ยว นะครับอันนี้อันนี้ผมก็เลยชี้แจงไป อีกรายหนึ่งมาหาเพิ่งกลับไปนี่ไปอัยการศาลนางรองนี่ คือมาสงสัยว่าคดีหนึ่งเขาบอกบุกรุกยามวิกาลและทำให้เสียทรัพย์ ฝ่ายพวกนี้ก็บอกว่าเด็กมันไปตีกันทะเลาะกันสองหมู่บ้าน แล้วมันไปตีป้ายแล้วก็เอาไอ้ถังขยะโยนเข้าไปในบ้านมันไม่ได้เข้าไป มันจะผิดฐานบุกรุกไหมผมก็บอกว่าเออถ้ามันเป็นจริงอย่างนี้มันทำให้เสียทรัพย์ ไอ้บุกรุกมันจะไม่เกี่ยวแต่ เขาก็ต้องมีพยานนะว่าเขาเข้าไปบ้านเขาไปทำยังไงยังไงนี่ก็อยู่ที่ข้อเท็จจริง ถ้าทำให้เสียทรัพย์มันคดีมันยอมความกันได้ใช่ไหมท่านดรวัฒนา
ครับ
แต่ถ้าคดีบุกรุกยามวิกาลนี่มันยอมไม่ได้ ก็เลยให้คำแนะนำไปว่าไปบอกอัยการตามตรงอย่างนี้แหละ ถ้าแล้วคนตีเนี่ยมันสองหมู่บ้านมันยกพวกตีกัน ไอ้พวกหนึ่งก็จ้องเอาหนังสติ๊กยิงไอ้พวกนี้ก็ไล่ไล่ไปได้โมโหก็ตีป้ายบ้านสองสามป้ายไอ้ป้ายชื่อตามบ้านนอกอ่ะบ้านเลขชื่ออะไรนามสกุลเลขที่เท่าไหร่ นะครับไอ้นี่เรื่องที่สองที่ เรียนให้ทราบและวันนี้ผมได้รับเกียรติจาก พลตรีอุดมเดชนินรัตน์เป็นผบทบจังหวัดผู้บังคับการฐานบกจังหวัดบุรีรัมย์มาเยี่ยม แล้วก็มีผู้กำกับนางรองด้วยแล้วก็มีตัวแทนของนายอำเภอนางรอง
อืม
มาคุยกัน ทีแรกชาวบ้านก็ตกใจเอ๊ะทำไมตำรวจทหารตำรวจมา ที่ได้มานั่งคุยกันปรากฏว่าเป็นลูกผู้ว่าเก่าท่านผู้ว่าดาวเรืองรู้จักกัน
อืม อืม ครับ
ท่านบอกถือโอกาสมาเยี่ยมคารวะแล้วก็ถ้าเรียกผมพี่เออเราดีใจเนี่ยนานๆเขาเรียกมีคนเรียกพี่ก็ทำให้หนุ่มขึ้น
ครับ
<laughs> บอกพี่ถ้ามีอะไรก็ช่วยแนะนำเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวท่านเองท่านก็รู้ว่าบุรีรัมย์มันไม่ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการต่อต้าน รัฐบาลไม่มี เป็นแต่เพียงพวกนักการเมืองก็อาจจะอยู่คนละค่าย
ครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้เวทีผมก็บอกเวทีมันยังไม่เปิด <laughs> ยังไม่เปิดจะไปชกกับใครก็ต้องฟิตซ้อมเอาไว้
อืม
ท่านก็เข้าใจดีท่านก็บอกว่ามีอะไรกันแนะนำผมก็เลย มอบหนังสือไอ้น่ท่านดรวัฒนาหรือคุณแคทเนี่ย
ครับ
ครับ
ปฏิบัติรัฐประหารให้ท่านไปอ่าน
ครับ
ก็ขอบอกขอบใจจะลากันก็ย้ำแล้วย้ำอีกบอกว่ายังไงพี่มีอะไรโทรไปเลยนะแนะนำด้วยมีอะไรนี่ ก็นี่เราเห็นว่าภาพของทางฝ่ายทหารเขาก็ไปพบนี่ ก็ไม่มีอะไรก็มาให้เกียรติมาคุยกัน แล้วเขาก็เช็คตรวจสอบต่างๆหมดแล้วว่าบนสถานการณ์เป็นอย่างไร เขาก็เห็นเราเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็มาเยี่ยมมาคารวะ นะครับ อันนี้ก็เลยก็เรียนให้ทราบ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขออนุญาตเท่านี้นะ
ครับผมครับ
ครับ
ครับผมวันจันทร์ก็คงได้เข้ามารายการตามปกติครับผม
ครับ ครับครับครับ
ครับผมครับ
สวัสดี
ครับขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับท่านก็เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงนะครับแฟนรายการด้วยนะครับก็ผมพอเราสองคนก็ค่อยมีโอกาสได้คุยกับท่านนะ
สวัสดีครับท่านครับ ครับ ครับ ครับ
ท่านได้โทรมาก็ก็เหมือนกับได้พูดคุยกับท่าน
ได้เจอกัน
ได้เจอกันนะ <laughs> ได้เจอกัน
ทางหน้าจอ
ทางหน้าจอนะทั้งเสียงทั้งเสียงทั้งเสียงนะครับ
ครับ ทางเสียงทางเสียง
นะครับถึง
แต่แต่แต่เราเห็นท่านท่านเห็นเรา
ท่านเห็นเรานะ
อ่า
ท่านเห็นเรานะครับเราไม่เห็นท่านนะโอเคครับผมก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าเป็นเอ่อเขาบอกว่าอะไรนะครับพรรค ถ้าเกิดศาลบอกว่าพักเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาว่าจะมีค่าธรรมเนียม
ไม่ใช่พักพับพับคือพับเอามาพับกันทั้งสองฝ่ายก็
อ๋อใช้คำว่าพับเหรอไม่ใช่พักเหรอฮะ
ยาวกันไปคือพับ
พับอ๋อ
อ่าพับคือ
ครับ
ไม่ต้องคิดกันแล้วนะพ้นพ้นกันไปหมดกันไปพ้นกันไปยกกันไปยกกันไปพับกันนั้นพับกันทั้งสองฝ่ายเลย
อ๋อ ครับครับครับ ครับ อ๋อพับใช้คำว่าพับนะอ๋อก็คือจริงๆแล้วเวลาเราเราขึ้นไปเราไปแบบมีเรื่องในคดีความเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียม
ครับ อ่า อืม ใช่ครับ
ของของทั้งโจทก์และจำเลยเหรอครับ
เอาทางคนฝ่ายฝ่ายโจทก์เวลาก็ยื่นครับคดีแพ่งครับ
อ๋อฝ่ายโจทก์ยื่นก็มีค่าธรรมเนียมนะครับนะ
ค่าธรรมเนียมศาลเนี่ย
ค่าธรรมเนียมศาล
คือปกติถ้าเกิดว่าโจทก์ชนะคดีก็จะให้ฝ่ายจำเลยเนี่ยอ่าไอออก
ค่าธรรมเนียม
ค่าอาริชาแทนโจทก์
แพงไหมค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาคิดจากอะไรครับท่านดร
ก็จากทุนทรัพย์อะไรพวกนี้นะ
ส่วนมากนี่เป็นคดีแพ่งหรือเปล่าพวกนี้หรือว่าอาญาด้วย
เรา คดีแพ่งคดีแพ่งคดีแพ่งอาจจะเรียกทางแพ่งนะครับ
แพ่งอย่างเดียวนะครับ อ๋อจากจากคดีว่าเป็นเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับครับก็ได้
อ๋อถ้าหลายล้านสิบล้านก็เยอะหน่อย
ครับ
ถ้าเกิดล้านหนึ่งก็น้อยหน่อยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับครับก็ว่าไปนะครับตามทุนทรัพย์
อ๋อก็คือศาลเนี่ยให้เป็นพับ
ครับ ครับ
พับก็คือแยกย้ายไม่ต้องเสียเงิน
ครับครับ
อืม แล้วแล้วเห็นบอกว่าเอ่อเรื่องเรื่องกันเมื่อกี้ที่ท่านพูดถึงเรื่องการเสียทรัพย์เสียทรัพย์ที่ยอมความกันได้นี่เพราะเป็นแพ่งหรือเปล่าฮะเห็นบุกรุกเข้าไปแล้วเสียทรัพย์เนี่ยยอมความกันได้เป็นแพ่ง
ความผิดทำให้เสียทรัพย์เป็นความผิดทางอาญานะครับ
ทางอาญาเหรอฮะแต่ยอมความได้
ครับแต่ว่าความกระโทษมันมันไม่ไม่สูงมากนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าบุกรุกบางทีเข้าไปยามวิกาลก็ดูว่ามีเหตุอันสมควรที่จะเข้าไว้หรือเปล่า โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยมันเป็นความผิดมันโทษมันสูงกว่ากลางวัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้
อ๋อก็คือว่าทั้งสองอันเนี่ยก็เป็นอาญาทั้งสองอันแต่ว่าเสียทรัพย์เนี่ยเป็นอาญาที่ยอมความได้
นะครับ ครับ ครับครับในส่วนของบุกรุกเนี่ย ในส่วนของบุกรุกเนี่ยต้องระวังนะครับว่าเรามีเหตุสมควรที่จะเข้าไปบ้านเขาหรือเปล่า
อ่า
เข้าไปโดยพลการวันนั้นเถอะ
เข้าไปคุยลูกสาวเขา
อ่าเข้าไปคุยลูก
ได้ไหม
ถ้าเคยเข้าได้ครับถ้าเกิดว่า
ไปแอบเข้าไปพ่อไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกสาวยอมอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
อ๋อแต่ว่าลูกสาวยอมก็เข้าไปบ่อยๆนะ
อ่า
เข้าไปเป็นปกติลูกสาวให้ไปเนี่ยก็ถือว่าลูกสาวอนุญาต มีเหตุสมควรที่
อ่าแต่ลูกสาวต้องอายุเกินไหม
ไปคุยนะครับจะไปไปทำอย่างอื่นถ้าเข้าไปทำอื่นก็ไม่มีไม่สมควร
<laughs> อ่าถ้าเกิดยังยังอายุยังไม่พ้นแบบบรรลุนิติภาวะอย่างเงี้ย
บรรลุหรือไม่บรรลุก็ตามนะครับมันก็
แต่ยามวิกาลนะท่านดร
ยามวิกาลก็โดยมากมันก็เขาก็สันนิษฐานคือกฎหมายเนี่ยเขาก็จะมองในในแง่ว่ายามวิกาลก็ไม่ ไม่มีเหตุสมควรจะเป็นส่วนใหญ่
อ่าไม่ผมพูดไว้เผื่อว่าพวกตากล้องอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบนะเจ้าหน้าที่ของเราเผื่อไปหาสาวๆแล้วแอบเข้าไป
อืม เขาจะหลับจะนอนแล้วกลางคืนแล้วคุณจะไปทำไมอ่ะมา
อ่าแต่สมัยก่อนหนังสมัยก่อนเห็นไหมมันจะมีแบบปีนบันไดขึ้นไปเลยเข้าหน้าต่างไปคุยกันคนเวลามันรักกันมันทำอะไรก็ได้นะ
เข้าทางหน้าต่าง นั่นแหละ ไม่มีเหตุสมควร
มีเหตุสมควรไหม
ไม่มีเหตุสมควร
ไม่มีเหรอ
ฮะ
ความรักนะด็อกเตอร์
ความละแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงนี่เปิดหน้าต่างให้ไป
อ่าผู้หญิงเปิดหน้าต่าง
มันเป็นปกติไปกันกันไปเรื่อยเลยนะก็แสดงว่าเป็นเป็นเรื่องปกติที่เขาเข้าไปอ่ะ
ครับครับ เรื่องปกติถ้าทำบ่อยๆแล้วนะฮะ
ต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนนะครับ
อ๋ออ๋อ
ว่าสมควรหรือไม่สมควร
ครับโอเคนั้นก็นะครับก็ช่วงนี้เดี๋ยวเบรกนี้เราก็พักกันสักครู่ก่อนช่วงเบรกหน้าเราก็เปิดสายนะครับเปิดสายหน้าไมค์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องกฎหมายนะครับกับทางดอกเตอร์นะครับหรือมาพูดคุยร้องเรียนหรือร้องทุกข์หรือจะแบบเผยแพร่หรือกระจายข่าวเรื่องอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการคลายทุกข์นะครับนะฮะช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับครับ อ่า